อย่างนี้เพื่อเป็นการยุติธรรมว่ากลุ่มไหนเนี่ยจะพูดเป็นกลุ่มแรกกลุ่มหนึ่งก็บอกเดี๋ยวฉันเสียเปรียบกลุ่มสามได้เปรียบ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ค่ะสามคนนี้หลับตา อ่ะหลับตาหลับตาค่ะหลับตา แล้วก็โอน้อยออก โอไม่ต้องจับแล้วเดี๋ยวเวลาหาถามบัตรจับฉลากใครคว่ำใครหงายข้างล่างดูนะถ้าใครลืมตาใครขี้โกงปรับไปกลุ่มแรก นะคะ3 2 1โอน้อยออก โอน้อยออกนะคะ นับ3 2 1โอน้อย อ้าวออกเลยค่ะเอาคว่ำเหมือนกันหมดเอาใหม่3เดี๋ยวพ่อบอก3 2 1ปุ๊บออกปุ๊บเลยนะพอจบคำว่า1ก็ปุ๊บเลยนะ3 2 1เอาแม่หลินออก ชนะเอาเป็นคนสุดท้ายอันนี้ฟังกันเป็นกลุ่มแรกเป่ายิงฉุบหันหลังชนกัน หันหลังชนกันหันหลังชนกันแล้วชูขึ้นสูงสูง3 2 1อันนั้นอะไรวะ พร้อมกันใจไอ้น้อยกลุ่มแรกอันนี้กลุ่มที่สองไป